จากัวจ๋าจากัวขึ้นรถเหรอลูก
ต่อคิวกันยาวไหมภูมิ
ยาวมากครับ
อ๋อยาวจ้ะ
แล้ว ถ้าเป็นพี่คิมเสร็จแล้ว
อ้าวหลบทำไมหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วอุ้ยตายละ หมาบ้านนอกกับรถเก่าๆ หมาบ้านนอกกับรถยนต์เก่าๆอันไหนเบรกนะลูกเบรกรถไปไหนเบรกรถไปไหนพวงมาลัยไปไหนน่ะน้องจะขับรถไปไหน อุ้ยกลัวกล้องไม่ขับเลย
ไม่ใช่ห้องครัว
โชเฟอร์อายกล้อง โชเฟอร์อายกล้องแล้วโชเฟอร์อายกล้องจะขับไปได้เหรอลูกเนี่ยล้อหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่หมาเนี่ยปล่อยนะหรือจะกลัวทำไง
เสียง
ก็กัดกั้วมอง
จากขั้วมองเลย อ๋อร้องโอ้แจ๊ดแจ๊ด
เอาขับรถเหรอลูก
ขับรถด้วย
โอ้ยแต่ง
จากัวขับรถ
แต่งก็แต่ง
จากัวจะมา
บ้าปู